เป็นบ้านที่มีอยู่กันเป็นครอบครัวมีเรามีแฟนเรามีอะไรก็มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็บ้านอาจจะมีผักผลไม้ที่ปลูกที่เราอยากกินใช่คือพื้นที่แล้วก็อยู่แล้วรู้สึกว่านี่คือบ้านโอ้ใช่ไหมคะก็คือนอกจากจากบ้านที่เราต้องการก็คือเรื่องของคร You, that if you had um, your dream house what would it be? My dream house? Yes. I think a beach house, modern house but simple. Okay. Maybe wood, wooden house? Wooden which, house? Yeah, just by the beach where it's okay. quiet. Decorate by the woods so you can feel warm, yes. see the earth, shine there. So keep us warm you yes. in the house. right แล้ว whenever we went out and we felt something hot when we go abroad it has to be warm warm correct <Huh? S 1> warm the spirit <Okay. S 1> so you have plan okay. okay. so, to have house here like, in Thailand yeah why not wow okay ก็เ yeah, ม like, ื่อครู่ก็ถามคุณอาพี่ไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาพี่บ้านในฝั่งเนี่ยเขาอยากจะมีบ้านคิวประมาณไหนก็คือเขาอยากได้บ้านที่ใหญ่หน่อยหรือว่าเล็กแล้วจะแบบของใครใหญ่ มีการตกแต่งที่ให้เวารู้สึกอบอุ่นนะคะเพราะเขาเชื่อว่าเวลาเราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยเราต้องเจอปัญหาหลายอย่างมากแต่กลับมาที่บ้านเนี่ยก็จะต้องให้ความรู้สึกอบอุ่นเอ่อได้กลับบ้านเหมไอ้กลับบ้านพอเองนะคะที่เราจำได้องอยู่ในทะเลด้วยเขาบอกว่าที่เป็นบ้านบีชเฮาส์เบอร์ทรีส์บีชเฮาส์ Yes Yes อ่าเรามีบ้านแบบนั้นที่